ชาวนากับงูเห่า เรื่องวันเก่าๆ ที่เขมรลืมไปแล้ว เรื่องราวอันขมขื่นของชาวนากับงูเห่า ไม่ใช่เพียงนิทานสอนใจหรอกนะครับ แต่ว่าเป็นภาพสะท้อนของประวัติศาสตร์อันซับซ้อนระหว่างสองแผ่นดินครับ เพื่อนบ้านที่เคยหยิบยื่นน้ำใจให้กันในยามวิกฤต แต่บัดนี้กลับเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยากจะเข้าใจละครับ ถ้าย้อนอดีตสู่ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ระทมเนี่ย เมื่อครั้งที่เขมรแดงเนี่ยรุกรานชายแดนไทยนะครับ สังหารหมู่ผู้บริสุทธิ์อย่างโหดเหี้ยมครับ และก็ปลุกความหวาดกลัวและโศกนาฏกรรมให้ปักลึกในใจคนไทยตลอดมานะครับ นี่คือเรื่องราวที่กัมพูชาลืมไปแล้วละครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยยังคงจดจำไม่มีวันลืมครับ ในห้วงเวลาที่เพื่อนบ้านเนี่ยต้องเผชิญกับความหายนะภายใต้ระบอบเขมรแดง ประเทศไทยเนี่ยได้เปิดประตูนะครับ และก็อ้าแขนรับผู้ลี้ภัยนับแสนชีวิตครับ ที่หนีตายจากเงื้อมือของความโหดร้าย และก็ยังต้องแบกรับภาระด้านงบประมาณ สาธารณสุข และก็ความมั่นคงอย่างมหาศาลทีเดียวครับ เพื่อที่จะให้พวกเขานี่มีที่พึ่งพิงครับ และได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ว่าไทยเนี่ยจะต้องเผชิญกับการรุกราน และก็การปะทะตามแนวชายแดนนะครับ แต่เราก็ยังคงยืนหยัดเคียงข้างกับประชาชนกัมพูชาครับ นั่นแสดงให้เห็นถึงน้ำใจ ซึ่งก็ยิ่งใหญ่แล้วครับ และก็มีความเมตตาที่ไม่มีข้อจำกัดครับ นี่เป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกเอาไว้ด้วยหยาดน้ำตาและก็เลือดเนื้อนะครับ แต่กลับถูกลืมเลือนไปอย่างน่าเศร้าทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อวันเวลาผันผ่าน และความสงบกลับคืนมาเนี่ย ดินแดนที่เคยหลั่งไหลด้วยน้ำใจก็กลับดูเหมือนจะกลายเป็นเพียงเรื่องในอดีตครับ ภาพของมิตรภาพและความช่วยเหลือในยามยากเนี่ยกลับเลือนหายไปจากความทรงจำของบางฝ่ายครับ ท่ามกลางประเด็นปัญหาชายแดนที่ยังคงคุกรุ่น คำถามที่เกิดขึ้นในใจคนไทยก็เกิดขึ้นว่าการกระทำที่ดูเหมือนจะละเลยน้ำใจในอดีตเนี่ยเป็นเพียงความเข้าใจผิด หรือเป็นการตอกย้ำนิทานเรื่องชาวนากับงูเห่า ที่สะท้อนถึงความไม่สำนึกในบุญคุณ ซึ่งจะนำไปสู่บทสรุปอันเจ็บปวด ที่กัมพูชาได้หลงลืมไปแล้วอย่างแท้จริงนะครับ เรื่องราวมันเป็นยังไง มันเดินทางมาถึงตรงนี้ยังไง ครั้งก่อนเรามีบุญคุณกันแค่ไหน วันนี้ผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ คุณผู้ฟังครับ หากเราย้อนกลับไปครึ่งศตวรรษเนี่ยเราจะพบกับความเจ็บปวดอย่างสุดแสนครับที่เขมรเนี่ยฝากไว้กับผืนแผ่นดินไทยครับ ขณะเดียวกันก็กลับพบความช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่นะครับที่ประเทศไทยได้ให้แก่ชาวกัมพูชานะครับ ตอนนั้นเนี่ยเมื่อโลกเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่สภาวะสงครามเย็นครับ กัมพูชาซึ่งก็ปกครองโดยเขมรแดงเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยนะครับที่เข้ามาก่อสงครามสร้างความวุ่นวายและก็เสียหายให้กับราษฎรไทยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับจนชาวบ้านหลายพันครัวเรือนเนี่ยต้องอพยพและก็ละทิ้งถิ่นฐานไปอยู่ในพื้นที่อื่นเลยล่ะครับ ในเดือนมกราคมถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย มีรายงานนะครับว่าทหารเขมรแดงเนี่ยได้บุกรุกเข้ามาในดินแดนไทยเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย ครั้งเลยนะครับแล้วก็ได้สร้างวีรกรรมอันเลวร้ายครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รัฐบาลไทยเนี่ยต้องตัดสินใจส่งกองกำลังทหารขึ้นประจำแนวชายแดนแทนตำรวจตระเวนชายแดนครับนั่นก็คือเหตุการณ์สังหารโหดสามหมู่บ้านนะครับได้แก่หมู่บ้านหนองคอบ้านกกค้อและก็บ้านน้อยป่าไร่ในอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในจังหวัดสระแก้วนะครับ โดยในคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลาราวๆสักสี่ทุ่มครับ มีทหารเขมรแดงนับร้อยนายเนี่ยถืออาวุธสงครามเนี่ยเที่ยวไล่กราดยิงใส่บ้านเรือนและก็ชาวบ้านที่บ้านหนองดอครับขณะที่ชาวบ้านกำลังนอนหลับพักผ่อน และก็เผาทำลายบ้านเรือนจนวอดวายหลายหลังครับซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากเขตแดนไทยกัมพูชาเพียงไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ การกระทำดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ชาวบ้านจำนวนหนึ่งในสามหรือว่า ยี่สิบเอ็ด จาก หกสิบสี่ คนเนี่ยเสียชีวิตลงทันทีครับ มีผู้หญิงบางรายก็ยังถูกข่มขืนและก็ถูกทำร้ายอย่างทารุณด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับทหารเขมรแดงบางส่วนก็ยังได้เดินหน้าสร้างความเสียหายแก่บ้านกกค้อและก็บ้านน้อยป่าไร่นะครับที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยต่อไปครับโดยให้เหตุผลที่คุ้นๆล่ะครับเขาให้เหตุผลว่าสามชุมชนนี้อยู่ภายใต้ดินแดนของกัมพูชาแต่ถูกไทยเนี่ยยึดเอาไปครับเหตุผลไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยสถานการณ์การเมืองของกัมพูชาเนี่ยต้องเผชิญกับความหายนะทีเดียวครับอย่างหลังจากที่พลพตเนี่ยและก็กลุ่มเขมรแดงสามารถยึดอำนาจจากรัฐบาลลอนนอนได้ครับและก็ทำการปกครองประเทศครับ กองกำลังของเขมรแดงเนี่ยเข้ายึดกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามกลางเมืองของกัมพูชาครับ และก็นำไปสู่การปกครองของเขมรแดงครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองและความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเขมรเลยทีเดียวครับ พร้อมกับประกาศดำเนินนโยบายคอมมิวนิสต์แบบสุดโต่งครับ สุดโต่งยังไง นั่นก็คือยกเลิกเงินตราครับ และก็หยุดพัฒนาเทคโนโลยีทั้งหมดครับ มุ่งหน้าสู่การทำเกษตรกรรมแบบเต็มรูปแบบครับ และก็เริ่มปฏิบัติการกวาดต้อนผู้คนที่อยู่ในเมืองหลวง และก็เมืองต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะเหล่าชนชั้นนำครับ เช่นข้าราชการ เชื้อพระวงศ์ ผู้มีการศึกษาเนี่ย ก็จะถูกส่งไปทำการเกษตร และก็ใช้แรงงานในพื้นที่ชนบทอย่างหนักหน่วงทีเดียวครับ การตัดสินใจแล้วก็การทรมานที่สุดแสนจะป่าเถื่อนนี้เนี่ยส่งผลให้ราษฎรกัมพูชากว่า สอง ล้านคนนะครับ หรือคิดเป็นหนึ่งในเจ็ดของประชากรทั้งประเทศเนี่ยต้องเสียชีวิตลงจากการทำงานหนัก ไม่มียารักษาโรค แล้วก็ได้รับอาหารเนี่ยน้อยกว่าความจำเป็นครับ ยาสึโกะนาอิโตะครับ ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นที่เธอเนี่ยเข้ามาอยู่กับสามีนักการทูตที่กัมพูชาครับ และก็ได้ตกเป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายในเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย เธอบันทึกเรื่องชีวิตที่สุดแสนจะเจ็บปวดของเธอไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า สี่ปีนรกในเขมรแดงครับ เธอเล่าบอกว่าเธอเนี่ยต้องสูญเสียสามีและก็ลูกอีกสองคนนะครับ ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากจากการทำงานหนักครับ แล้วก็อาหารที่ถูกแจกจ่ายเนี่ยก็เพียงข้าวสารหนึ่งกระป๋องนมนะครับ สำหรับสี่คนเลยทีเดียวครับ นั่นเป็นอาหารตอนหนึ่งวันนะครับ ซ้ำร้ายเนี่ยบางวันได้รับการจ่ายเพียงแค่ข้าวต้มใสๆหรือเรียกว่าน้ำข้าวเนี่ยคนละถ้วยเดียวเท่านั้นครับ จนชาวบ้านชาวช่องเนี่ยต้องเอาตัวรอดครับด้วยการจับสัตว์ทุกชนิดที่พอหาได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นงูหนูนา กบเขียด หรือแม้กระทั่งแมงป่องกิ้งกือเนี่ยเพื่อกินประทังชีวิตครับ ความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในยุคเขมรแดงเนี่ยเป็นสาเหตุให้ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยเริ่มที่จะมีผู้อพยพชาวเขมรเนี่ยหนีตายข้ามเส้นเขตแดนเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ชายแดนไทย เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนและค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยสำนักข่าวเนี่ยคาดว่ามีมากถึง สองแสน คนเลยทีเดียวครับ โดยที่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ที่หลุดพ้นข้ามเขตแดนมาเนี่ยต่างก็มีสภาพอิดโรยครับ และก็หิวโหย พวกเขาเนี่ยนำทองคำและก็เงินดอลลาร์ และก็ของมีค่าที่ซุกซ่อนอยู่เนี่ยที่ติดตัวมานะครับ มาแลกเปลี่ยนเป็นอาหารครับ รวมถึงยารักษาโรค ขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้สร้างปัญหาสุขภาวะมากมายครับ จนในที่สุดนำไปสู่การเกิดอหิวาตกโรคขึ้นนะครับ ในพื้นที่ชายแดนนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยทหารเขมรแดงที่ไล่ล่าผู้อพยพตามมาเนี่ยยังได้ฝังทุ่นระเบิดจำนวนมากครับไว้ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับเพื่อป้องกันชาวเขมรอพยพออกนอกประเทศครับ ซึ่งต่อมาไอ้ทุ่นระเบิดเหล่านี้แหละครับก็กลายเป็นมรดกสงครามที่คอยสร้างความเสียหายให้กับประชาชนชาวไทยครับ แต่แม้ว่าประเทศไทยจะผ่านความทรงจำอันแสนจะขมขื่นอันนี้จากการกระทำของกองกำลังเขมรแดงเนี่ย แต่จริงๆก็ด้วยมนุษยธรรมครับและก็การร้องขอจากนายพอลฮาร์คลิงครับซึ่งเป็นข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับที่ให้คำมั่นสัญญากับไทยครับว่าจะระดมเงินช่วยเหลือจากนานาประเทศเนี่ยเพื่อมาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของไทยครับ รัฐบาลตอนนั้นของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จึงได้มีนโยบายเปิดพื้นที่ชายแดนครับเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวเขมร อย่างไรก็ตามครับรัฐบาลไทยเนี่ยยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในราวๆสักแปดล้านกว่าบาทต่อปีนะครับซึ่งตอนนั้นถือเป็นเงินเยอะนะครับและในรายงานของกระทรวงมหาดไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยระบุนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ยได้สนับสนุนความช่วยเหลือให้แก่ผู้อพยพชาวกัมพูชาเนี่ยมากถึง ยี่สิบ ล้านกับ เก้าแสนกว่าบาทในปีเดียวนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นเงินจำนวนมากทีเดียวครับแต่เราก็ช่วยครับ จากนโยบายการเปิดพื้นที่ชายแดนเนี่ยส่งผลให้ในดินแดนของไทยเนี่ยมีการตั้งศูนย์อพยพมากมายเลยครับตั้งแต่เขตจังหวัดศรีสะเกษไล่ลงมาจนถึงจังหวัดตราดครับรวมแล้วเนี่ยประมาณ สิบแปด ค่ายครับ และหนึ่งในค่ายที่คนทั่วไปคุ้นหูมากที่สุดก็คือไซทูครับหรือว่าค่ายอพยพหนองจาน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลโคกสูงอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ ตอนนั้นมีจำนวนผู้ลี้ภัยที่ค่ายนี้ประมาณสัก สามหมื่น คนครับ คุณผู้ฟังครับนี่คือบทบาทที่โดดเด่นและก็สำคัญมากของไทยนะครับที่เปิดพรมแดนรับชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาลครับที่หนีตายจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของชนชาติตัวเองก็คือเขมรแดงครับ และก็หนีภัยสงครามจากการบุกของเวียดนาม มีค่ายผู้ลี้ภัยขนาดใหญ่เกิดขึ้นหลากหลายแห่งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับซึ่งก็รองรับผู้ลี้ภัยหลายแสนคนครับ ผู้ลี้ภัยเหล่านี้ได้รับการดูแลเบื้องต้นจากรัฐบาลไทยนะครับและก็หน่วยงานระหว่างประเทศเช่น ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับและก็องค์กรเอกชนต่างๆครับ การรับผู้ลี้ภัยจำนวนมากเนี่ยถือเป็นภาระที่หนักอึ้งของประเทศไทยเลยครับทั้งในด้านงบประมาณสาธารณสุขและก็ความมั่นคงครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย ความตึงเครียดตามแนวชายแดนเนี่ยระหว่างเวียดนามและก็กัมพูชาเนี่ยก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นครับ เพราะว่าเกิดการปะทะกันหลายครั้ง จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เวียดนามก็เริ่มการบุกกัมพูชาครั้งใหญ่แล้วครับ กระทั่งวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ใช้เวลาอยู่ไม่นานไม่ถึงเดือนนะครับ กองทัพเวียดนามก็เข้ายึดกรุงพนมเปญครับ และก็โค่นล้มระบอบเขมรแดงลงครับ สนับสนุนการจัดตั้งสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้นล่ะครับ หลังจากที่เวียดนามเข้ายึดครองกัมพูชาแล้วเนี่ย ไทยเนี่ยเป็นแกนนำสำคัญของกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ในการไม่ยอมรับรัฐบาลที่เวียดนามสนับสนุนในพนมเปญครับ และก็เรียกร้องให้เวียดนามเนี่ยถอนกำลังออกจากกัมพูชาซะ บทบาทนี้สำคัญมากครับในการรักษาสถานะของกัมพูชาในเวทีโลกครับ และก็กดดันเวียดนามให้ถอนกำลังออกไปครับ ไทยเนี่ยไม่ได้สนับสนุนเขมรแดงโดยตรงในแง่อุดมการณ์หรอกนะครับ แต่ในบริบทของสงครามเย็นและเพื่อกดดันเวียดนามเนี่ยไทยก็มีบทบาทในการสนับสนุนให้มีการจัดตั้งแนวร่วมต่อต้านการยึดครองของเวียดนามครับ ก็ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มต่างๆ รวมถึงเขมรแดง ฝ่ายเจ้าสีหนุ และก็ฝ่ายของนายซอนซานครับ การสนับสนุนนี้เนี่ยมีเป้าหมายนะครับ เพื่อผลักดันให้เกิดการเจรจาสันติภาพ และก็คืนอำนาจอธิปไตยให้กับกัมพูชาครับ การที่ไทยเนี่ยรับผู้ลี้ภัยและเป็นแนวหน้าในการต่อต้านการยึดครองกัมพูชาของเวียดนามเนี่ยทำให้ไทยเนี่ยต้องเผชิญกับภัยคุกคามทางทหารจากเวียดนามนะครับ และก็กองกำลังที่สนับสนุนเวียดนามตามแนวชายแดนหลายต่อหลายครั้งครับ มีการสู้รบและก็ปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งครับ ทำให้ทหารไทยเนี่ยต้องจัดกำลังทหารและก็ทรัพยากรจำนวนมากในการป้องกันประเทศครับ สงครามเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปครับ โดยเขมรแดงยังคงต่อต้านรัฐบาลใหม่ และกองกำลังเวียดนามที่ยึดครองกัมพูชาอยู่ตามแนวชายแดนด้วยนะครับ กระทั่งในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ รัฐบาลเวียดนามก็ได้ส่งกองกำลังทหารกว่า สอง กองร้อยครับ บุกเข้าเผาทำลายค่ายหนองจาน ซึ่งเป็นค่ายผู้อพยพนะครับ เพื่อไล่ทำลายพวกเขมรแดงที่แฝงเข้ามาอาศัยอยู่ในฝั่งไทยครับ จนนำไปสู่เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารเวียดนามนะครับ ที่ยืดเยื้อถึง สาม วันนะครับ ที่บริเวณบ้านโนนหมากมุ่นครับ ต่อมาในเหตุการณ์นี้ได้ถูกกล่าวขานในนามยุทธการโนนหมากมุ่นนะครับ เมื่อค่ายหนองจานหรือว่าไซทูเนี่ยถูกตีแตกไปครับ เจ้าหน้าที่ทหารไทยก็จึงได้เข้าช่วยเหลือครับ และก็นำชาวเขมรส่วนหนึ่งเนี่ยย้ายไปยังค่ายอ่างศิลา หรือว่าไซทรีครับ และอีกส่วนหนึ่งก็ได้สร้างศูนย์อพยพชั่วคราวแห่งใหม่ครับ คือค่ายหนองเสม็ด หรือที่ชาวเขมรเรียกกันว่าค่ายริชเลนครับ โดยเลือกเอาบริเวณปราสาทสะดอกก๊อกธมเนี่ยเป็นที่ตั้งค่ายครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยปราสาทสะดอกก๊อกธมเนี่ยถูกยกฐานะให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งที่ สิบเอ็ด ของประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากในอดีตเนี่ยเคยถูกใช้เป็นศูนย์อพยพนะครับทำให้ตัวโบราณสถานเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากทีเดียวครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยชาวเขมรเนี่ยได้ทำการขุดหลุมรอบตัวปราสาทครับ เพื่อให้ใช้รองรับน้ำฝนสำหรับอุปโภคและก็บริโภคครับ รวมถึงเอาศิลาแลงจากตัวปราสาทเนี่ยมาใช้เป็นก้อนเส้าครับในการก่อไฟประกอบอาหารนะครับ จากการช่วยเหลือของรัฐบาลไทยและก็สหประชาชาติเนี่ย นิตยสาร Far Eastern Economic Review หรือว่า เอฟ อี อี อาร์ เนี่ยรายงานว่าผู้อพยพที่อยู่ในค่ายหนองเสม็ดเนี่ยมีสุขภาพค่อนข้างจะแข็งแรงครับ ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ และได้รับการตรวจร่างกายอย่างสม่ำเสมอครับ ไทยเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับ ในการเป็นเจ้าภาพ และก็ส่งเสริมการเจรจาสันติภาพ เพื่อที่จะยุติความขัดแย้งในกัมพูชาเนี่ยหลายครั้งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชุมจาการ์ตาครับ หรือว่าจาการ์ตา Informal Meeting ครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการนำไปสู่ข้อตกลงสันติภาพปารีสครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และก็ในที่สุดครับ การลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีสในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย ก็ได้นำไปสู่การยอมรับให้สหประชาชาติเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการสร้างสันติภาพในกัมพูชาครับ บทบาทของประเทศไทยในช่วงความไม่สงบในกัมพูชาเนี่ยเป็นบทบาทที่ซับซ้อนและก็มีหลายมิตินะครับ ทั้งในด้านมนุษยธรรม การเมือง การทูต และความมั่นคงครับ แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อน และก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับ แต่ในช่วงวิกฤตดังกล่าวเนี่ยประเทศไทยได้แบกรับภาระ และก็ให้ความช่วยเหลือในหลายๆด้านอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งก็มีส่วนสำคัญอย่างมากล่ะครับ ในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของคนกัมพูชาครับ และก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาสงครามได้ในที่สุดครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อเหตุการณ์ความรุนแรงเริ่มสงบลงเนี่ย ผู้อพยพชาวกัมพูชาบางส่วนที่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลไทยเนี่ยแล้วก็ส่งตัวไปยังประเทศที่สามครับ และยังมีอีกหลายชีวิตได้เดินทางกลับสู่มาตุภูมิอย่างปลอดภัยนะครับ โดยผู้อพยพกลุ่มสุดท้ายที่ถูกส่งตัวกลับกัมพูชาเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่สามมีนาคม สอ องพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ครั้งนั้นคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชีวิต ซึ่งลี้ภัยอยู่ที่ศูนย์อพยพเขาอีด่าง อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนั่นแหละครับ เมื่อผู้อพยพหวนกลับสู่ภูมิลำเนา ศูนย์พักพิงและก็ค่ายต่างๆ ก็เริ่มทยอยปิดตัวลงครับ เป็นอันว่าสิ้นสุดมหากาพย์ความช่วยเหลือของรัฐบาลไทยที่มีต่อชาวกัมพูชานานร่วม ยี่สิบ ปีเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเราจะมองจากมุมมองของความคาดหวังในมิตรภาพ และก็ไมตรีจิตจากการช่วยเหลือในอดีต และก็เปรียบเทียบกับพฤติกรรมในปัจจุบันที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับความคาดหวังอันนั้นล่ะครับ เราสามารถวิเคราะห์ในแง่ที่อาจจะถูกมองว่าไม่สำนึกบุญคุณได้ครับ ในมุมมองของคนไทยบางส่วนเนี่ยการที่ไทยเนี่ยเคยเป็นผู้เปิดรับผู้ลี้ภัยจำนวนมหาศาล แล้วก็เป็นผู้แบกรับภาระทางเศรษฐกิจและก็สังคมอย่างหนักนะครับ รวมถึงยังเป็นแนวหน้าในการช่วยเหลือให้กัมพูชาเนี่ยรอดพ้นจากภัยคุกคาม กลับกลายเป็นว่าเมื่อสถานการณ์สงบลงเนี่ยกัมพูชากลับไม่เห็นแก่ไมตรี หรือว่าไม่ประนีประนอมในประเด็นดินแดนครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และก็มีผลกระทบกับอธิปไตยของไทยครับ การยืนกรานอ้างสิทธิในลักษณะที่แข็งกร้าวเนี่ยอาจจะถูกมองว่าเป็นการมองข้ามน้ำใจในอดีตไปได้นะครับ แม้ว่าไทยจะช่วยเหลือในอดีตครับ แต่กัมพูชาเนี่ยยังคงยืนยันอธิปไตยเหนือพื้นที่ทับซ้อนหลายจุดตามแนวชายแดนครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่ขาดความเห็นอกเห็นใจ หรือถ้าจะบอกว่าไม่คำนึงถึงบริบทประวัติศาสตร์ของความสัมพันธ์ที่ไทยได้เคยให้การสนับสนุนในยามยากของกัมพูชาเนี่ย ซึ่งก็อาจจะสร้างความรู้สึกผิดหวังนะครับ และก็มองว่าเป็นการเอาเปรียบจากฝ่ายที่เคยได้รับความช่วยเหลือครับ แม้ว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีความขัดแย้งครับ แต่ในบางโอกาสเนี่ยผู้นำกัมพูชาบางคนอาจมีการใช้คำพูดที่เน้นย้ำถึงบทบาทเชิงลบของไทยในอดีตครับ โดยไม่เน้นย้ำถึงบทบาทด้านบวกในการช่วยเหลือยามวิกฤตเลยนะครับ ในบางช่วงเวลาเนี่ยอาจจะมีการปลุกกระแสชาตินิยมในกัมพูชาครับ ที่เน้นย้ำถึงความขัดแย้งกับไทย โดยไม่ได้พูดถึงความช่วยเหลือที่ไทยเนี่ยเคยให้ในยุคเขมรแดงเลยครับ ในมุมมองของไทยเนี่ยการที่ผู้นำกัมพูชาบางคนนะครับ เลือกที่จะลืมหรือว่าลดทอนความสำคัญของการช่วยเหลือครั้งใหญ่ในอดีตเนี่ย และกลับมาเน้นย้ำเฉพาะความขัดแย้งในประวัติศาสตร์ หรือประเด็นที่สร้างความบาดหมางในยุคปัจจุบันครับ ซึ่งสิ่งนี้อาจถูกมองได้นะครับ ว่าเป็นการไม่รู้จักบุญคุณ หรือไม่เห็นค่าของความช่วยเหลือที่เคยได้รับครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่เอื้อต่อการสร้างความสัมพันธ์อันดีในระยะยาวนะครับ การกล่าวว่ากัมพูชาเนรคุณหรือว่าไม่สำนึกบุญคุณเนี่ยความจริงแล้วก็อาจจะเป็นความตีความที่รุนแรงนะครับแต่ว่าหากมองจากมุมมองของคนที่รู้สึกผิดหวังของไทยเนี่ยที่คาดหวังว่าความช่วยเหลือครั้งใหญ่ในอดีตเนี่ยน่าจะนำไปสู่ความเข้าใจอันดีและก็ไมตรีจิตที่ยั่งยืนครับโดยเฉพาะในประเด็นอ่อนไหวอย่างเขตแดนเนี่ย การที่กัมพูชายังคงยืนยันในจุดยืนที่ขัดแย้งกับไทยอย่างแข็งกร้าวหรือว่าการแสดงออกทางการเมืองบางอย่างเนี่ยอาจจะถูกมองว่าไม่คำนึงถึงหรือไม่ให้ความสำคัญกับน้ำใจที่เคยได้รับครับซึ่งก็อาจให้เกิดความรู้สึกที่ว่าไม่เป็นมิตรหรือมองข้ามสิ่งดีๆที่เคยมีให้ คุณผู้ฟังครับเรื่องราวของชาวนากับงูเห่าในบริบทความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีบทสรุปที่ชัดเจนเหมือนในนิทานหรอกนะครับ แต่ว่าจะทิ้งไว้ซึ่งคำถามและก็ความรู้สึกที่หลากหลายในใจคนไทยนะครับ แม้ว่าการเวลาเนี่ยจะหมุนผ่าน เหตุการณ์ความโหดร้ายและน้ำใจที่เคยหยิบยื่นให้กันในยามวิกฤตยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจลบเลือนนะครับ การมองข้ามหรือลดทอนความสำคัญของความช่วยเหลือครั้งใหญ่ในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ใช่การกระทำที่เนรคุณโดยตรงละครับแต่อาจจะสะท้อนถึงความรู้สึกผิดหวังครับที่ว่ามิตรภาพที่เคยถูกรดน้ำพรวนดินด้วยความเสียสละ กลับไม่ได้รับการดูแลอย่างที่ควรจะเป็นครับ แม้ประวัติศาสตร์เนี่ยจะซับซ้อนและมีหลายแง่มุมครับแต่ความทรงจำของน้ำใจและความเมตตาเนี่ยย่อมเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับและก็ยั่งยืนครับ การเรียนรู้จากอดีตและทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงเท่านั้นแหละครับที่จะช่วยให้สองประเทศก้าวผ่านความท้าทายและก็เดินหน้าสร้างอนาคตร่วมกันได้อย่างสันติต่อไป แต่ก็ต้องพูดกันตรงๆครับว่าโดยสถานการณ์วันนี้บางทีก็เหมือนว่าเขาจะลืมไปแล้วล่ะครับและก็ไม่ได้คิดถึงสิ่งเหล่านั้นอีกเลย คุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไง ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ